สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมไอที่กากๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีโปรแกรมดีๆนะครับแล้วก็เทคนิคดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับผมนั่นก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้ฟังเพลงนะครับบน YouTube นะครับผมแบบปิดหน้าจอได้นะครับผมก็ใช้งานบนระบบปฏิบัติการ iOS นะครับผมหรือว่าพวก iPad iPhone ของเรานี่แหละครับผมก็จากที่ผมได้เคยทำคลิปนะครับผมการฟังเพลงบน YouTube นะครับผมโดยปิดหน้าจอนะครับในระบบปฏิบัติการ Android ไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำเกี่ยวกับ iOS กันบ้างนะครับผมสำหรับที่ใครที่ใช้ใช้งานพวก iPad iPhone กันอยู่นะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับผมเราก็เข้าไปที่ App Store นะครับผมดาวน์โหลดแอปปกตินะครับตัวแอปโปรแกรมนะครับมันจะชื่อว่า SongStream นะครับผมก็เราสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับผมหลังจากติดตั้งแล้วนะครับผมเราก็จะได้หน้าตาโปรแกรมลักษณะนี้นะครับผมขึ้นมานะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าไปที่ตัวโปรแกรมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้นะครับผมเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับผมวิธีใช้งานเนี่ยผมจะบอกได้เลยว่าสะดวกแล้วก็รู้สึกว่าการจัดการวิดีโอเนี่ยง่ายกว่าเราเข้าไปดูบน YouTube โดยตรงแน่นอนนะครับผมแถมเรายังสามารถที่จะเปิดเพลงไว้แล้วก็ปิดหน้าจอไว้ด้วยนะครับผมเพื่อให้ประหยัดแบตเตอรี่ของเรานะครับผมหรือว่าบางทีเราไม่อยากดูวิดีโอนะครับอยากฟังแต่เพลงอย่างเดียวนะครับผมอ่าเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับผมเบื้องต้นพอเข้ามาแล้วนะครับผมหน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะมีเมนูที่สำคัญอยู่ด้านล่างนะครับมีอยู่สามเมนูนะครับผมก็ที่ผมใช้อยู่ก็จะมีอยู่สองเมนูทางด้านซ้ายนะครับผมเป็นเมนูค้นหาเพลงนะครับผมแล้วก็เมนูรายการเพลงนะครับผมเป็นรายการที่เราได้สร้างนะครับผมแล้วก็จัดการเพลงวิดีโอไว้นะครับผมส่วนเมนูด้านบนนะครับผมก็จะเป็นสามเมนูเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเมนูที่เป็นรายการเพลงแล้วก็เป็นเมนูคิวเพลงนะครับผมแล้วก็ประวัติการเข้าชมวิดีโอของเรานะครับทีนี้นะครับเรามาดูจุดเด่นของมันเลยนะครับผมว่ามันสามารถที่จะจัดการวิดีโอยังไงให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับผมแล้วก็เหมาะสมกับหลายๆท่านเลยนะครับผมที่ชอบฟังเพลงนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับผมมาที่ช่องรูปแว่นขยายนะครับด้านล่างนะครับผมซ้ายมือสุดเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์นะครับผมช่อง search ทางด้านบนนะครับผมพิมพ์ชื่อเพลงที่เราต้องการจะฟังหรือว่ารายการวิดีโอบน YouTube ต่างๆที่เราต้องการเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเราฟังเพลงที่เราต้องการแล้วนะครับผม ถ้าเราต้องการที่จะให้เพลงนั้นเนี่ยอยู่ในรายการเพลงที่เราต้องการฟังในวันหลังนะครับผมอันนี้จะเห็นว่าจะมีรูปหัวใจสีแดงๆนะครับอย่างของผมเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปได้เลยนะถ้ากดเนี่ยตรงรูปหัวใจเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับผมก็คือมันจะไปอยู่ในช่องของ เอ่อ list รายการที่เป็นรายการที่เราชอบนั่นเองนะครับผม พอวันหลังนะครับผมที่เราต้องการเข้าไปฟังเพลงที่เราได้กดรูปหัวใจอีกครั้งนะครับผม เราก็มาดูที่เมนูตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมี list รายการที่เป็นรูปหัวใจสีแดงๆอยู่นะครับผมส่วน ที่เป็น list รายการที่เป็น ตัว เพลงสตริงนะครับที่ผมได้สร้างไว้นะครับตัวนั้นก็คือเป็น ผมได้สร้างเพิ่มขึ้นมานะครับวิธีสร้างก็คือไม่ยากนะครับผมให้ไปกดตรงข้างบนนะครับผมที่เป็น create playlist นะครับผมตัวนั้นนะครับผม พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถ สร้าง playlist ของเราได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมพอเราต้องการนำเพลงเข้าไปใน playlist ของเราเนี่ย เพลงที่อยู่บน YouTube ที่เราเคยฟังเนี่ยนะครับผมให้เราไปกดบวกนะครับผมที่ท้ายเพลงนะครับมันหลังจากรูปหัวใจนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีรูปหัวใจแล้วก็จะมีรูปบวกอยู่ด้านขวาสุดเลยนะครับ เพื่อนๆก็ไปกดตรงนั้นเลยนะครับพอกดตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะมี list รายการ เพิ่มขึ้นมานะครับผมให้เรา ไปคลิกนะครับ list รายการที่เราต้องการเอาคลิปของเราเนี่ยใส่ลงไปได้เลยนะครับผมแค่นี้นะครับผมเราก็สามารถสร้างรายการหรือว่า list รายการเพลงนะครับที่เราต้องการฟังนะครับเก็บไว้ฟังในวันหลังได้แล้วนะครับผม แล้วก็เรายังสามารถที่จะปิดหน้าจอฟังเพลงนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่จะต้องการ ปิดโปรแกรมนะครับผมก็ไม่ยากนะครับผมก็แค่ถ้าเป็นผมก็คือผมจะกดปุ่ม Home สองครั้งนะครับแล้วก็ ลากออกไปได้เลยนะครับแค่นี้นะครับโปรแกรมก็จะทำการปิดเพลงให้เราแล้วนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่ดูคลิปนะครับแล้วก็ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าใครจะกดติดตามกดถูกใจให้นะครับผมอันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีครับ